มาบ้านนี้อยากบอกด้วยพี่น้องเอ้ย หัวหนู สูตรกระเดา หน้าที่ปีหนไปเลยมาหายายรุ่น
ผมมำล้ำตัวเตี้ย โอ้ยหอมห่วย
คือใด อีกหน่วยบ่บ่มีไปเนาะ
บ่หลายปานใดเตี้ย
นี่ละตามภูมิประเทศเฮานี่ละ
อันนี้ละ แมนแมน ไปวะนี่
หากูน้องนี่
สวัสดีครับไปรุ่นครับอีสานบ้านน้อยครับ
ครับสวัสดีครับผมปั๊มมือนะครับผมครับผมมือนี่ บางๆพี่น้องมายามวัยรุ่นครับผมเดินทางไกลมามายามวัยรุ่นวัยรุ่นว่าโอ้มือนี่มีทีเด็ดเสียปั๊มมาเลยนี่ครับผม หัวหนู
เดี๋ยวไฟหน่อยเนาะ โอ้ยไฟเป็นบ่เป็นหูปานใดวะ
หัวหนูใส่กระเดาพี่น้องที่เด็ด ครับตอนฟักบริเหตุเบิ่งว่ามันน่ากลัวมันน่าเกลียดมัน
เบอ
มันสีแดงเลยนี่สิละพี่น้องเอ้ย
เห็นว่าบัดสุกแล้วนี่แล้วว่าติ
แมน เอาสิละ ครับบรรยากาศแบบ ฟ้า ครึมๆวัยรุ่น
แม่นแม่น
ฝนตกลิ่นๆ
โอ้ยฝนตกลิ้นตัวมื้อนี้
อืม
การใครอยู่ ฝนตกแห้งปานใดมันตกไอ้เช้าตะเวนอยู่ดอก
อืม
พอดีหนุ่มปั้มเมืองอุดรมายามโอ้พี่น้องคักอยู่
อืมเป็นเกือบ
คิดฮอดคิดถึง
ครับผมเกือบปีแล้วเนาะยี่รุ่นเนาะ
เออ แม่นแม่นแม่นโดนเอาเด้บ่ได้มายาม
อืม <laughs>
เอาเดี๋ยวบ่โดนก็ได้กินดอก
พอดีว่า โอ้กันหนาฝนมากงั้นก็จืนแน่เลยเอาหนาหนูไปละมากพอดีสนุก
พอได้รุ่นกิน
พอดีพอดีเลยกินดอกนี่ที่เด็ดพี่น้องนี่นะพอดีสองตัวตัวนี้ดอกประมาณสามตัวโล หัวแล้วก่อน เอาเบิ่งกันอีกที่พี่น้อง
โอเค บรรยากาศปันเฮาพี่น้อง นี่หนุ่มปั้มเมืองอุดรครับ เฮ็ดในอยู่ได้กินสู่พี่รุ่นกินได้มื้อนี้เอ้ยไฟนี่บ่ต้องห่วง ของแท้ โอ้ย อะ แน่นอนอีหลีท่านไม่ค้ำโอ้ยท่านไม่ค้ำมีดอ่นฟื้นไม่ค้ำมีดตู้
อืม
นี่ละ
ฝาพระคารมาไฟบับบับ มันเลยรุ่นมันอยู่
มันบ่
มัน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  มันว่าแข็งใช่ไหมว่าขนาดสนามไม่หนีพี่น้อง ต่างทั่วทั่วนี่มันนี่
ได้การเร็วที
พอก่อนพอดีพอก่อน
ลูกมือ ลูกมือพี่น้อง
มันบกอีกเกี่ยวท้องเกี่ยวคุณละ
ซอยกัน ซอยกันคนละไม้คนละมือสวยสมควรหมดแล้วเนาะ
อืม
เอา
แล้วก็ครับ มันบกยังไงก็เติมอีก ขันจิ้มมันเขาเนี่ยกว่าน้ำมันก่อน ขันมัน น้ำใส่ลายมัน มันจะเป็นต้ม
อืม
มันขัวให้มัน น้ำมันเขาเนื้อเขาหนังมัน คือว่ายำปุ๊บมันนี่ได้รสชาติเลย
รายการเลยว่าติ
แม่น มันคือต้มไก่กับต้มไก่บ้านเฮานี่ เนื้อมันมีรสชาติเด้ต้องซุปเด้มันค่อยมีรสชาติ
แม่น
ตัวนี้มันต้องแบบ เน้นๆเนื้อๆจังหน่อยอยากบอกอยู่ อยากจะบอก
โอ้ยพี่น้องเอ้ยหอมห่วยห่วย เป็นตาเสียบครับ เอาอยู่บ่โดนครับก็สิได้กินดอก โอ้ว่ามันสิคักอยู่เด้มื้อนี้ฝีมือหนุ่มปั้มเมืองอุดร โธ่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 โดนโดนห้ามปีมื้อนี้ได้มาเฮ็ดสู่กันกินนี่คุณ หนูก็ถือว่ามันอยู่ครับนี่ โอ้ยหอมห่วยห่วยพี่น้องเอ้ย พ่อเสียมหรอบ่หนุ่มปั้ม
ลองลองตัวกันนี่รุ่น
เสียมมึงดู
วันได้อยู่แล้ว
รสชาติมันเป็นได
ความตวงของน้ำน้ำหนักมือสนุกว่า
เตี้ยแต่ก็ว่ามันบ่ใครผ่านหน้าว่าเตี้ย
ตอนนี้ไหม
โอ้ยบ่เป่าก็ลิ้นลวกเถอะเนาะ ลวกปากกินเขาก็บ่แซ่บเด้
บ้า
ดึงหูออกอย่าหยอกว่าอย่าหยอกว่าเตี้ย หมุนเจิ้นเอ
หันจะเล้ย
ยเตี้ย
บ้าอยากบอกด้วย
เตี้ย โอ้
ห่วย
บรรยากาศบ้านนอกพี่น้องเอ้ยยามค่ำเข้าแลงสิล่ะ เห็นได้อยู่ได้กินสู้กันกิน
ได้แล้วได้แล้ว
ได้ดอกโอ้ไฟมันก็สิได้การอยู่เด้
อืม คุณดูได้มันสีมุน
โอเคครับ เอ้ยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวหุยหุย งามคัก เออนุ่มปั๊ม
เอา ยศยศยศ
น้ำใสเก่ง
หน่อยน้ำไฟ
อืม
อืมสักหน่อยสักหน่อยรสชาติ
แม่นบ่เนาะวันนี้เนาะ
เนื้อเปื่อย ผมกลม
ส่วนนี้เป็นไงวะเจ๊ เป็นกรอบ
หอมคือหอมผักเสียยี่รุ่น
ว่ามันสิคักจะเด้ โอ้สูตรนี้บ่ทันเคยจักเที่ยเด้นุ่มปั๊ม
นี่ละที่เด็ด
เตี้ย
อยากจะบอกอยู่
ก้มเสียบเสียบบ่เสียบไปรุ่นแล้วสิหูมื้อนี้ล่ะ เอาน้ำใส่จริงจริงใส่สิเป็นไดวะเตี้ย <laughs> สิบ่เมีบแขซะบ่ล่ะ บ้าเตี้ยเอาจึงลองเบิ่งครับพี่น้อง ได้ที่เราก็เอาผักลงแต่ละห้องเสีย
ต้นหอมครับพี่น้องกับ กับพ่อบอกกับพ่อปลาบ่วัยรุ่น
แม่นแม่นบ้านเฮาเอิ้นผักอีตูไทยเด้เสีย
อืมบ่อยู่ตัวไทยบ่
แม่นแต่ว่า
เอาคนไทย
บางคนเอิ้นกะเพราปลาเนาะ
แต่บ้านผมเอิ้นนั่น
ภาษาภาคกลางเพิ่นเอิ้น
กับพ่อสยามบ้านผมมันมันไทยเด้
ห้วยวางซั่นติ
อือสยามเด้
เบ้ยเอิ้นเต็มยศเลยตัวกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวผักสยาม <laughs> กะเพราสยามเด้มันเป็นกะเพราไทยเด้
<laughs> โอ้ อ้าวบัดนี้
อยากจะบอกที่พี่น้องเลย
โอ้ย หอมผักอีตูไทยแล้ว
ตำอึ้งนั่นละหนูก็ได้ปีละเที่ยกัน
หืม เป็นตะส่วนคักเนาะ ว่าตอนคักอยู่แล้ว ฝีมือเพิ่นนี่ นี่สัญลักษณ์ของแท้คือขวกระทะนี่แซ่บรส
มาบ้านนี้อยากจะบอกด้วยพี่น้องเอ้ย หัวหนู สูตรกระเดา หน้าที่ปีหนไปเลยมาหายายรุ่น
ผมอมล้ำตัวเตี้ย โอ้ยหอมห่วย
คือใด อีกหน่วยบ่บ่มีไปเนาะ
บ่หลายปานใดติ
นี่ละตามภูมิประเทศเฮานี่ละ
อันนี้ละ แม่นแม่น ไปวะนี่ แนวใส่แรงครับ อาหารจานเดียวครับมื้อนี้ได้เด็ด แซ่บๆนำกัน โอ้ว่ามันคักอยู่เด้ ขัวหนู สูตรขมของหนุ่มปั้มเมืองอุดรครับ นี่ หอมหุยหวย
นี่ก็ฝากติดตามมานั่ง
ปาด น้ำใส่ใจกิ่งใส่แก้มมิลีเนาะขมลำ
อำ อำลำวัยรุ่น
มาได้ที่สมองสบายแล้วครับจะเสียบกัน มื้อนี้สิแกงแน่อยู่ดอกเพราะว่าไฟมันสองหลอด
วัน
<laughs> สูตรนี้ต้องว่างแล้ว
อืมเนื้อเนื้อนุ่ม
น้ำซ้ำจีจีใส่ปะ
อืม นุ่ม
เรื่องเสียเปียก สิบสี่สมองสบายแล้วครับหมู่คนมักกินหนูเนาะ แต่ว่าบางคนก็บ่มักเนาะ แต่ว่านุ่มปรับกับพี่รุ่นนี่ว่ามันคักอยู่เด้
โอ้ยโอ้โหอยากบอกอยู่ ระดับหนึ่งของเมนูนะยายรุ่นผมสำหรับผมนี่นี่ปิ้งย่างเฮ็ดหนูนี่หนูหน้านะ
อืม มักบ่เที่ยว
ปีระดับหนึ่งเลยนะ กินกินแบบ ต่อเนื่องกันได้นะยายรุ่นสิบ่บ่เบื่อ
มักบ่คือกันคือว่า
มื้อนี้มักย่างอ่อม
หัวแน่อ้อมแน่ย่างแน่ติ
หรือว่าไปเออ แต่กินเนื้อนี่คาบแรก อีกอาทิตย์หน้าเว้ยก็จะกินอีกเนื้อนี่ มันนั่น
แบบนี้สู่ตาย
ดูได้ยายรุ่นแซ่บเป็นไงตัวนี้
ว่ามันคักอยู่เด้
ห่วย
<laughs>
<laughs> แนติ๊กหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวเราสิบ่ได้เอาหนูบ่ได้สิบ่ได้เอาน้ำใส่กิ่งมาใส่น้ำติ น้ำต้มดีจัง อืม เดี๋ยวรุ่นกินข้าวเราบ่เอาเลย
อืม
ครับ เอากินข้าวแซ่บ
แม่นแม่น
อืมพอแล้วนะเว้ย
กินข้าวเราบ่เอา
ครับอ่า ครับ
อืม
อืม อืม
เอาฝาก
อืม
นุ่มปั๊มซะ
อืม
อืม
ผมใส่ ข้าวคั่วในรุ่นนี้
เนี่ย
แม่น ใส่หอมหอมข้าวคั่วบ่นิดนึงบ่ได้กินบ่
ก็โอเคอยู่เพราะว่ามึงสังเกตว่ามันนำโลดีไหม
อืม แม่น
อืม
<laughs> มันสิข้าวคั่วนิดนึง คันแม่นแกงหน่อไม้ใส่ข้าวเบียร์
อืม
เห็นบ่ สิหอมมันสิน่าสิบ่ใส่มันสินี่มันสิ นี่ไงมัน
ก้นก้น
แม่นนี่ละ
ก้นน้ำก้น
โอ้ขอข้าไปอ้อมหมู
โอ้ย
ผมดีเลยเนาะ
ครับ
คือปล่อยให้เสียงเลงว่ะ
อืม
ได้กินก้อนหมูได้ปีนี่
เจ้า
เฮาอันวะ
อืม
อืม
มันได้ถึงเตยโอ้ถึงเตยมันได้
เจ้า
แกได้ ทุกมื้อทุกมื้อเลยมื้อโตมื้อโตของแกอยู่นั่นล่ะย่ำว่างๆ
อืม เพิ่นเพิ่นไปจีบปากเพิ่นไปหาบ่วง
มันไปจังซี่เอา
อืมอืมนั่นล่ะ
คือว่าใส่บ่วงเนี่ย
เก่งนี่สิเตย
เก่งเก่ง
คือว่าจะได้สิเตย
อืมมาแล้วถึงเตยเด้อมาแล้วเสียเปียก
<laughs>
ทีมงาน แต่ก็เดิมมาแล้วมาโหลดมาสลาตุน
อืม
โอ้สลาตุนก็หายตอนนั้นสลาตุนเนี่ย
ไปแน่นอนเตี้ย
เป็นไงโอ้สลาตุนเนี่ย เบิกก้อนหมูได้สลาตุนเนาะ กับเสียเปียกเบิกไม่ไหมเลย
นอน
สองพัน เดี๋ยวนี้สองพันยี่สิบสี่สองพันสิบเจ็ดเป็นมายรุ่น
ประมาณพุ่นล่ะ
ที่มหายรุ่นไหมไหมเนี่ยพี่น้อง สองพันสิบเจ็ดสองพันสิบแปดประมาณนี้ละ เดี๋ยวนี้สองพันยี่สิบสี่แล้ว
อัน เริ่มเฮ็ดก็ ของหกปีอยู่เด้เนาะ
ของยรุ่นบ่
นี่แม่นแม่นแม่นช่อง
อืม
YouTube ของปีรุ่น
ประมาณเดี๋ยวจะได้สองพัน สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยวะ หกสิบสี่งงเลย
อืม เลยเลยบ่ถือดอก
นั่งขังต่อไฟปัดพลังไว้น้องเอ้ยอยากบอกอยู่
โคตรหนาวเนาะ ครับ
มื้อนี้มื้อนี้มาเยี่ยมมายาม
ยรุ่น
เงี้ยรุ่นครับอีสานบ้านดงน้อยครับมื้อนี้ มาได้กิน
เดี๋ยวฝากส่องฝากแสงน้ำเนื้อฝากใส่น้ำเนื้อนะ
อืม
มันบอกแล้วเตี้ย
เรียกอะไร
แม่นฝากบ่ฝากกันอยู่นำกันมาถึงโอ้แต่
แม่น
เป็น เอฟ ซี ที่แรกเนาะที่มา
ครับผม
ปีแล้วนอนอยู่กลางเดินกับนุ่มปั๊มก็เปียกๆห้วย
ก็สมัย เชียงหน้า แคมป์กันมีผลละ
บ่มีหยังดอกตะกี้
มีมีแต่เดิน
ให้หน้าแล้ว
ในหน้า
ธรรมชาติบ้านเฮาเนาะ
อยู่ร่วมกันนอนร่วมกัน คิดถึงถึงมืออายุรุ่นแต่ว่ามันมีโอกาสจะมาเด้อหนึ่งสิมาหน้าฝนมันก็จืน อยู่ยากจังซี่
ภารกิจบ่คือกันแน่วะ
ลางเทื่อนี่ยามมาปึ๊บ ลมยามมันขึ้นมาฝนสาด มันบ่คือ เราอยู่บ้านเด้
คือว่าจะพูดโดนเนาะโอ
แม่น้
ยจังกะก็ก็เป็นเตยกับบ่เวีย
โอ้
ก็ไป
จัง ฟ้านั่น
น้ำ
กันพวกกันหมอนลอยลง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 มาเนาะ
บ่ปุ๋ยหมอหมอหนึ่งอยู่ของไว้มาลงลง
เออ
เออ
อืมเจ้าสิหนึ่งของบ่เนาะว่าติจังว่าติที่แท้มันแม่นบ่หนึ่งเจ้าของ คือมีความ
แซ่บ มีข้าวกินแน่
อืม
อืม
มีข้าวกินสักแล้ว
มันว่ามือเก่าเมื่อ เมื่อเก่าจำความไหนครับ สองอย่าง
น้องปรับปากพี่ปากน้องที่ล่ะ
ครับผม ฝากติดต่อติดตามคือเก่าแล้วครับผมนุ่มปั๊มมือนอนฟังน้อยเบิ่งประกาศมาถึงได้บ่น้องนะบ่ต้องกินมากมื้อนี้มีโอกาสมา หาวัยรุ่นกระโดดเนาะปีเกือบปีแล้วมั้งบ่ได้มาหาเล่ามาหนึ่งวัยรุ่น
ห้ามห้ามประมาณนี้
การหลายคนก็ว่า นุ่มปั๊มไปหาวัยรุ่นเนี่ยที่ทักมาในในการกินในช่องของผมน่ะก็มีอยู่
โอ้ อืม
ครับผมมีโอกาสแล้วว่าโอ้ว่างเด้อเขาจะไปหาเราพอดีมื้อนี้ก็ว่างแล้ว
ครับ
ก็เลยมีโอกาสมาทางวานอย่างเนี้ยว่าไป
จากเหตุงานเนาะผ่านมาเนาะ
ครับครับผมในงานหามา ก็ให้ ฝากติดต่อติดตามกับซ่องนุ๊กปั๊มนุ๊กมือกันหน่อยแน่นึกว่าซ่อง อีสานบ้างหน่อยผมเนี่ยเอาให้รุ่นฝากให้ผมเนี่ยเอา
ครับผม ยังไงก็ฝากพี่ฝากน้องเด้อครับนุ่มป่าเมืองดอน ลูกในบ้านบ้านในสวน
เบย
ยังไงก็ ฝากพี่ฝากน้องไว้ตั้งนี้แหละครับแรกนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ